ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านก็สู่ช่องของซ้อหมวยพารวยมีตัง Channel นะคะ สบายดีกันหรือเปล่าครับพี่น้องจ๋า ไม่ได้เจอหน้ากันก็หลายวันเนาะคิดถึงท่านผู้ชมทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อสบายดีทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะก่อนที่จะมารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาเรากลับมารับฟังคำเตือนก่อนเด้อคำเตือนนะคะพี่น้องจ๋า คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีกะควรมีผู้ปกครองแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้ะเรามาดูแนวทางของวันนี้ก็คือเลขตารางรายเวนเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ว่าแอดมินจะให้ตัวไหนนะคะวันนี้ก็จะให้ไปมีเลขหนึ่งเลขสาม เลขแปดเลขหก เลขเจ็ดเลขเก้าโอ้ยตัวหนังสืออะ เน้นไปหกกับหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อเลขหกกับเลขเก้าน่ะเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะปีนหัวลงนำเด้อ ปีนหัวลงนำนะคะพี่น้องจ๋าหกก็เป็นหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสามหกเจ็ดนะคะพี่น้อง เลขที่ค่อยมักแอดมินมักก็หกหนึ่งกับหกเจ็ดเนาะ ส่วนเลขหนึ่งก็เป็นหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดโตที่มักก็จะเป็นหนึ่งแปดกับหนึ่งเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนเลขสุดกันนะคะสุดกันนะคะกันไว้ก็ หนึ่งสาม สองเก้า สี่หก หกห้านะคะพี่น้องจ๋า สุดกันเนาะ ขีดเส้นใต้คือเลขที่แอดเน้นนะพี่น้องเนาะส่วนเลขสามโตเนาะพี่น้องเนาะสามโตเนาะ วันศุกร์ที่แล้วไม่ได้ให้เพราะว่ายุ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอโทษขออภัยเนาะยุ่งยุ่งยิงเหยิงอยู่ว่าสั่นหนึ่งเจ็ดหกว่าสั่นเพิ่นมัก ตัดให้หนึ่งเจ็ดหกแปดนะคะพี่น้องจ๋าตัดเล่นเด้อพี่น้องเด้อ มาวันนี้มารอดูเลขเลขอันเลขจุดธูปเนาะวันนี้ เลขจุดธูป วันนี้จุดให้ สามตัว สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเด้อ สวัสดีน้องแพรวสบายดีบ่บ่พ้อหน้ากันตั้งหลายมื้อเนาะสบายดีบ่ช่วงนี้ข่อยกะ บ่ค่อยว่างเนาะ เลขเจ็ดมาแล้วพี่น้องเลขเจ็ดมาแล้วเลขเจ็ดมาแล้วนะอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเอากล้องไปให้ดูนะคะพี่น้อง สบายดีสุขสุขคนนะพี่น้องเด้อเบิ่งเป็นแนวทางแค่นั้นเด้อพี่น้องเด้อมีเจ็ด คล้ายๆเลขหาแล้วนะ เจ็ดห้ากับเป็นตะไม้ได้เนาะ เจ็ด เจ็ดมาแล้วเด้อ คิดว่าน่าจะเป็นเลขห้าแหละคิดว่า ห้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสั้นมากระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้แอดมินเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ขออย่างมากมายละขอแค่ กดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแอดมินผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เลขห้าเจ็ดกับห้านะคิดว่า นำเสนอแนวทางฟรีนะคะพี่น้องจ๋า เมืองสีซอยเปา เลขห้าค่ะพี่น้องจ๋า
嗯，你相信的鸡还可以等大懂事吗？
ได้ต่อ
你相信我都。
给我啦，给大哥，
那
这么多，倒下来啊！
来什么？早上来他就跑了，要给他，要给他嘛。
他丢了。
哎，别他不是丢掉，我跟他讲不要弄到。
哎呦，放住放住，我再放那个烧。โอ้ยลูกข่อยแม่พี่น้อง กินว่าหมดถิ่มขยะแม่จะเอาไปล้าง เสียดายไหม ขาไก่สะโพกไก่ไหม อืมแต่แม่นบ่หูจักความค่ะเอาถิ่มมันนี่ไหม吃不完的留给妈吃的嘛，哪里可以丢？东西很贵的，饱了都不要吃。เจ็ดห้าเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดห้ามันเมื่อนี้จุดให้สามตัว ตัวที่สามจะเป็นตัวไหน มารอรุ้นกันนะคะพี่น้อง อืมขอความกรุณา อืมโอ้ย sorry sorry นึกว่า นึกว่า ยุง ขอความกรุณากดมากระดิ่งให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าถึกใจก็กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเนาะพี่น้องเนาะบ่ขออีหยังหลายดอก เป็นกำลังใจให้กันนี่เด้อฝากส่องน้อยๆส่องนี้ อันอยู่นำน้ำอ้อมกอดอ้อมกายของท่านผู้ชมนี่เด้อพี่น้องเนาะอย่าเพิ่งถิ่มเพิ่งปากันเด้อข่อยบ่ค่อยได้ไปหาไผก็อย่าเพิ่งโกรธเพิ่งงอนเด้อ เพราะช่วงนี้ข่อย ว่าสิเปิดร้านขายกับข้าวก็เลยยุ่งหาของคิดเมนูขาย ทั้งต้องไปอบรม เพราะว่าถ้าเปิดร้านขายของที่ประเทศมาเลเราต้องไปอบรม อบรมแล้วก็ต้อง ไปฟังเขาว่าการขายของต้องมีแบบเป็นกฎระเบียบของประเทศเขานั่นนะ แล้วก็ต้อง ไปฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนสำหรับคนที่ค้าขายนะ คนที่ขายของนะ เขาต้องมีวัคซีนให้เด้ ที่ประเทศนี่นะ ถ้าเราบ่มีวัคซีนเราบ่ไปเข้าอบรม เพิ่นก็บ่ให้เปิดร้านขายกับข้าว ว่าจะทำ หมูปิ้งนมสด ไก่ปิ้งนมสด ปีกไก่ย่าง พวกลูกทรงลูกชิ้น พวกส้มตำยำขนมไปสั่นละ แต่คนจีนก็สิกินเป็นอยู่ดอกมั้งคิดว่าคนจีนคนอินเดียกินได้ แต่คนมาลายูเขาก็จะไม่กินหมูอะเนาะ แต่คนจีนกับคนมาลายู เอ้ย คนจีนกับคนอินเดียกินอยู่ คนไทยกับเพื่อนคนไทยก็น่าจะมีอยู่คิดว่า สวัสดีจ้าน้องสโนคนสวย ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาหาเด้อ เปิดแล้ว สงสัยมันยังไม่เข้า เจ็ดห้าศูนย์หรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่เป็นเลขศูนย์ก็เลขเก้านะคิดว่า เปิดโคแล้วสงสัยมันไม่ขึ้น เมื่อวันก่อนพาไปดูงานวัด เปิดโคน่ะ ใครที่มาคอมเมนต์ให้ เดี๋ยวค่อยจะตามไปเด้อวันที่พาไปดูงานวัด แล้วทีนี้เปิด ไปดนตรีเขาที่เขาร้องเพลงน่ะนะ มันมันติด มันติดลิขสิทธิ์ เอส แดงเลย ต้องต้องไปต้องไปลบออกแล้วบ่ลบบ่ได้ <coughs> เพราะว่ามันเป็นอัน ติดลิขสิทธิ์เขานะ มันเป็นดนตรีเขาร้องเพลงเนาะ เอ้า ผิดคาด เลขแปดว่าซ่าน คอยแล้วว่าเป็นเลขศูนย์หรือเลขเก้า <laughs> ห้าแปดเจ็ด เจ็ดแปดห้า รับไว้พิจารณาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับสูตรของอันแอดบัดเป็นอัน อันหนึ่งเจ็ดหกแปดพะนะ เพิ่นบัดจุดได้ แปดห้าเจ็ดพะนะพี่น้อง รับไปพิจารณานะคะ เอาเป่าก่อนเป่าก่อน จ้าไม่เป็นไรจ้าน้องสโหนคุณช่วย ทวนนะคะทวนนะคะ วันนี้นะจ๊ะเลขตารางรายเวนก็มีหนึ่งสามแปดหกเจ็ดเก้านะคะ เน้นให้เลขหกกับเลขหนึ่งเนาะหกหนึ่งกับหกเจ็ดเนาะหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อัน ชุดกันเพิ่นกับสอง สองเก้ากับหนึ่งสามเนาะพี่น้องเนาะ เลขสามตัวกับอัน หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งสี่ตัวกับหนึ่งเจ็ดหกแปดเลขชุดกับแปดห้าเจ็ดว่าสั้นสลับสับเปลี่ยนกันเอาเนาะพี่น้องเนาะขอให้ทุกคนมันหมานเฮงๆเด้อพี่น้องเด้อ มันหมานเฮงๆเด้อคลิปนี้กะ สิไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อถ้าหักถ้าแพงกันก็ได้ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ก็ให้แตกสามแตกสี่เนาะพวกนี้เนาะบึ้มบึ้มเด้อพี่น้องเด้อนะแคปไว้เด้อ แปดห้าเจ็ดจากข้างล่างไปข้างเทิงข้างเทิงมาข้างล่างก็เจ็ดห้าแปดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนเด้อโชคหมานทุกๆคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ